อุ้ย <laughs> หมาไม่มีชื่อ มันอยู่ตั้งแต่ เรายังไม่ได้สร้างบ้านนู่น เมื่อวานไปดูรูปตอนเขาสร้างบ้าน เห็นมันมาเดิน วุ่นวายอยู่ตอนเขาสร้างบ้านเนาะ ไม่สบาย เป็นแผล แล้วก็ผอม แล้วก็ คันรังแคเนาะ เป็นแผลสองที่ตรงนี้ ก็ต้องตูด ก็ซื้อยามาใส่ให้ ยาใส่แผลหมา ก็ทาแป้งให้นี่ ก็หายคัน เนาะ แต่ก่อนนอนไม่ได้เลยคัน ตอนนี้สบายเลยดูว่าแมงวันแมงวีไม่ตอมแล้ว ตอนนั้นทั้งแมงวีแมงวันตอม หมาไม่มีชื่อ <laughs> เขาตั้งชื่อให้เอง เขาตั้งชื่อให้ไอ้โมกุล หลานตั้งชื่อให้โมกุล ไม่รู้เขานอน เขาชอบ เอาตีนมาเกยตีนเรา ชอบมาขอตีน ขอตีน <laughs> ขอตีนเนี่ยเกยตีน เขาจะไม่เลียเรานะ เขาจะไม่เลียเรา ปกติหมาจะชอบเลียใช่ไหม เวลาให้ขนมเขาก็จะงับแบบไม่โดนมือเรา ขอตีนนี่ ขอตีนนี่ <laughs> ไหนดูน่ะ ไปเที่ยวมาใช่ไหม เที่ยวมาแล้วหิวนอนใช่ไหมนี่ ใครมาก็เห่าเนาะ แต่ถ้าเขาอยู่ในบ้านนี่ก็รู้แล้วว่าเขามานี่ก็เลิกเห่าเขาแล้วเอาตีนมาให้เขาใช่ไหม มาขอตีน ขอตีนหน่อย ขอตีนหน่อย คิดถึงโอลี่นี่ คิดถึงโอลี่ใช่ไหม คิดถึงโอลี่กับป๊อปใช่ไหม โอลี่กับป๊อปไปเที่ยว